ไม่ได้ไม่ทำเดี๋ยวได้เป็นเชื้อรา บอกให้ทำลูกโป่งแม่เป็นเชื้อรา
สวัสดีครับ
เป็น ทำทีเพราะว่า พอเขาทำทีมันโห มันเนี่ยดูดูเป็นอะไรที่
พี่นาว
พ่อไลฟ์สดอีกละ พี่แกมจำวันนั้นได้ปะที่กินมาม่า พ่อ
ทำอะไรอ่ะ
ใส่
แก้มทำอะไร
ขอร้อง
เขาจะลงในคลิป
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อยู่ในนี้
เขาจะลง TikTok เขา
ว้ายมัน ไปแก้มจำได้ไหมที่พ่อเดินวนรอบบ้านแล้วนึกว่าหาปงใช่ไหม
โอ้ยอย่าทำหน้าสดลูก
เดี๋ยวพี่บอสมาดูทำไม
แก้ม แล้วดูแก้มใส่ใส่พ่อหนูดิ
ครับกำลังกินก๋วยเตี๋ยวครับป้าแต้ว
ต้าแต๋วคืออะไรขอร้องไหม
นะพ่อ
ป้าแต้ว
คะทุกคน
เนาะ มีใครรู้บ้างบอก
ศูนย์คน
ศูนย์คุณ
ดีละ
พ่อต้องเจอยี่สิบมาม่า ไปละไปเด็กที่เรียน
ต้องเอาโต๊ะมาวางเก้าอี้อยู่เหมือน ตึกคอนโดก็ไม่เอาออกมาวางสเปะสปะแล้วก็